มามาพี่มาแล้วน้อง โอเค กดเลยกล่องสุดท้ายกุญแจเปิด โอเคยินดีด้วยคุณได้รับกุญแจไปที่ประตูเพื่อเปิดกุญแจ อันนี้โอ้ แน่นอนเกลือ ผมว่าแล้ว สิ่งไหม โอ้สุ่มได้สกิลรัวเลยเติมไม่ต้องเยอะ เหลือประตูสุดท้าย ไปลงเคซี่ไปลงเคซี่สกิลดีกว่า เฮ้ยกดแล้วเจอห้องเลยแปลว่าคนเยอะชัวร์ ตรงนี้ โอ้ย ไม่ได้นาคอส skin คิรัวเลยอะ อะไรเนี่ยโอ้โห กดแล้วยังไงผมไม่รู้จะเล่นตัวอะไรโอ้อันนี้โอ้ อ๋อเลือกได้เลือกได้อยู่เลือกได้อยู่ อ๋อกินมันเออเลยกูเบอร์แดกเลยอ๋อ ไปเล่นทุเรนดีกว่า ตัวอะไรดีวะเอ้ามันมีให้เลือกแค่นี้หรอ เอ้าเราก็กดเลือกได้นี่ นาคอสกูอยู่ไหนนี่ไง มา ไหนๆก็ไม่ได้นาคอสก็เล่นนาคอสเลยละกัน <laughs> ไหนๆก็ไม่ได้นาคอสก็เล่นนาคอสเลยละกัน ไม่รู้ว่าเคซี่ skill ถ้าแปลก็ skill ที่บ้าคลั่งอะไรหรือเปล่า อุ้ยเราเอาฟาร์มไม่ได้หรออุ้ยเอาฟาร์มไม่ได้ ไม่เป็นไรช่างมัน เปลี่ยนกัน อันนี้เป็นอะไรดีอ่ะเอาฟาร์มไม่ได้จ้ะ เลือกไงเอาได้นี่ว่ะเอาเกียร์นั่นแหละ โดนเกียนโดนเกียน อะไรดีอ่ะ อะไรเนี่ยช่างมัน ไม่เปลี่ยนให้เป็นอะไรก็ช่างมัน อืมเสียใจมากที่ไม่ได้คิรัว ใครที่สุ่ม skin คิรัวไปกี่บาทนะผมบอกด้วยนะผมอุ้ยฝั่งนู้นเขาก็มีนาคอสว่ะ ฝั่งเออใครที่สุ่ม skin คิรัวไปกี่บาทนะผมฝากบอกด้วยแล้วกันนะผม หมดไปแล้วสองพันกว่า
ตีป้อมหลอนๆกับ อาร์ โอ วี
<laughs> คุณกำลังตีป้อมร้อนๆกับ อาร์ โอ วี รองเท้าอันนี้ละกัน
กับศัตรูไปด้วยกัน
ง่ายดีเอ้ยซื้อพันดิบได้นี่หว่า เอ้ยพันดิบได้นี่หว่าแป๊บนึงนะ ซื้อของป่าได้ไหม ขายนี้ทิ้งเลย ซื้อได้ไหม ซื้อได้ ซื้อได้นี่หว่า อ้าวเริ่มมาได้สามอย่างเอ้ยอ๋อนี่คือเขาไม่ช่วยเราฟาร์มใช่ไหมใช่แหละใช่แหละเออ เฮ้ยตีแล้วขึ้นเวลสี่เลยฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ มาเริ่มมาเวลสามเลยเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ผมกด skill ได้สามรอบเลย เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมอ่ะดูนะหนึ่ง สองนี่เป็นไงสามรอบเฟี้ยวจัด
ถูกโจมตี
โอ้โหเมื่อกี้เห็นแสงเลเซอร์ของนี่มาเต็มเลย
An ally has been defeated.
อย่างนี้นะเขาก็ซิกแซกได้มากกว่าเดิม นี่เจอนาคอสซิกแซก โอ้โห ulti สี่ทิศ ulti สี่ทิศโอ้โหตีไม่เข้าเลยจะอึดไปไหนนี่ไงหนึ่งคิวมาก่อน หนึ่งคิวมาก่อนโหโคตรฮาช็อตเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ว่าโคตรเท่เลยอ่ะ อัน ulti แบบสี่ทิศอ่ะเมื่อกี้ทุกคนเห็นนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้แล้ว dark ตีอย่างง่าย อะไร มึงต้องรัดอุ้ยเขาหนีได้ปล่อยเขา กูจะปล่อยมึงแล้วอย่ายิงผมเพื่อ
สุดยอด
เขาเอาหมดว่ะ วันนี้แดงเลยเมื่อกี้ นาคอเขาอยู่ฝั่งนู้นไหวไหมนี่กู ไปขี้อีกสักเล่มนึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฮึสี่ทิศเจ้โคตรเท่ โคตรเท่ เคซี่ skill skill ที่บ้าข้างว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยผมไม่อยากจะคิดเลยนะถ้าแบบว่าของเต็มแล้วแบบ ฟันทีนี่น่าจะแบบหืม ulti ทีตายหมดแบบอะไรเงี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
น่าจะเฟี้ยวน่าดู ผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะผม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เคสที่ skill ไม่ค่อยได้เล่น นะที่จะเล่น นาคอสเขาอยู่นู่นว่ะเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ ปาดนาคอส แต่แต่นาคอสเขาเล่นดุมากเลยนะนะ นี่ไงนี่ไงกูดุเหมือนกันเว้ยมาวะ ซื้อผิดซื้อผิด เอาดาคีก่อน
ถอยระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ผมว่าเขาไปเอาอัมบิโซดากอนละ ยังวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ขอเลยแล้วกันนะไหนๆก็ยังไม่เอา แหมใจดีสักด้วย เฮ้ไวโอเลตจ๋าไปไหนจ๊ะ พี่พี่ได้ได้สามทีพูดละ skill รีใหม่หมดเลยเหรอ เฮ้ยโคตรขี้โกงชี้โกงจัดนี่ปากว่าว้ายว้าย โอ้โห ของขึ้นไวมาก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เมื่อกี้เห็นลำแสงนะเมื่อกี้เห็นลำแสงนาตาย่าสี่เส้นแล้วตกใจอ่ะ โอ้เจ็บร้อนในมากเลยอ่ะ เอ้ยแล้วมันไม่ได้โดนตัวเดียว
An ally has been defeated.
สวยสวยโอ้โอ้จริงจริงจริงโอ้ What do hell โอ้ my god
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรวะน่ะเมื่อกี้ทุกคนเห็นหรือเปล่ามันคืออะไรกัน ทุกคนเห็นหรือเปล่า แบบ what you hell ดูนะผมดูนะผมดูนะผมปาสี่ทิศ โอ้โหแทงเข้าตายอย่างยากโอ้โหโหเทนปาดอย่างแรงอุ้ยเอาแล้วไงกูเอาแล้วไงเอาแล้วไงยังไม่ตาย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 
Enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เท่ว่ะชอบชอบ โอ้ย
Tower has been destroyed.
นาคอสเขาไม่ธรรมดาเหมือนกัน
Destroyed a tower.
มาดิเดี๋ยวเจอ <coughs> คลายเครียดกับโหมด Crazy Skill นี่ละไม่เป็นยาสองคิว เทนแม่งโคตรหาว หาวบวกห้าวมากโอ้โห มันเอาผมแน่แค่นั้นแหละหนีเลย <laughs> แล้วจากแบบตรงนี้มานี่เลย <laughs> โคตรไว
Enemy legendary. An enemy
เชฟเฟียวจัด
defeated.
ยังไม่ค่อยชินเลยอ่ะ
Defeated.
ต้องเวอร์เกินดูแล้วละปุ๊บปุ๊บ นี่เป็นไง มาครับ อุ้ยเอลสุนี่ว่า สวัสดีจ้าสบายสิวะ โอ้ เฮ้ย นาคอสเขาชี้สี่พัน เฮ้ยชี้โคตรแรง เกินไป เมื่อกี้ผมเห็นนาคอสเขาชี้สี่พัน โคตรเวอร์ โอ้โห นาคอสแม่งเล่นดุมากอะฝั่งนั้นอะ โอ้โหมันดุมากมันดุมาก โอ้โห double kill เอาไปสู้มันวะ แล้วทาร่ากูอยากเอา โอ้โหสุดยอดมากทาร่ายอมใจเลย โอ้ยเทนมึงก็ขยันแท้ โอ้ดูดิดูดิ ดูดิ
Enemy double kill.
โอ้โหแรงเกิน มันมันเวอร์เกิน ตายหาแน่เลย อุ้ยแต่ว่าครูดาวอายุ ชอบว่ะ ชอบชอบชอบ
Legendary.
โอ้ยนาคอฝั่งนู้นโคตรเก่งเลยฝั่งผมก็ไม่ธรรมดา แต่ว่าแบบทำอะไรไม่ค่อยได้เลยเขาเข้ามาปาดปาดปาดเขาตายศูนย์อะคิดดูดิ
กลับไปกันบ้านก่อน
เก่งไปไหมเก่งหรือเปล่าเก่งไปหรือเปล่าพี่แกตัวเองใครครับ
An enemy has been
โอ้โห เกินไปโอ้โหแล้วทาร่าแล้วทาร่าเอ้ยแล้วทาร่ายังไงแล้วทาร่าทาร่าผมทาร่าผมสู้
Enemy legendary.
ฮะ หายสองเลยเหรอ
Double kill.
ช่วย super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เชี่ยเขาอย่างผิว
กลับไปกันบ้านก่อน
ลีลาเขาไม่ธรรมดา แล้วทาร่าคูบิดเนี่ยหลับ
Legendary.
คือเขาฆ่าเยอะมากเขาออกของได้สี่ห้าชิ้นแล้วอะ มันได้สามชิ้นอยู่เลยอะสู้ไม่ได้เลย
Legendary.
โอ้เขาไม่ปาดสี่พันผมปาดได้แค่สองพันอยู่เลย ไปนู่นแล้วไงทาร่ากูอ๋อโชโลตันด้วยโอ้แต่ว่าเขาพิวมากเลยนะ <coughs> ผมยังพิวไม่ได้ครึ่งของเขาเลย ฮะผมปาดหกพันอะเอาดิ มาดิ พร้อม พร้อมใส่ปาดหกพันอะมึงเอาดิอย่าอย่าให้คีแล้วกัน ขี้ทีขี้แตกอ่ะนี่ <laughs> ร้อนดิเข้ามาดิเข้ามาดิ <laughs> damage เท่าไหร่เนี่ยโจมตีเก้าร้อย เขาไปตีมังกรอย่างชิว หูดาบแดงสองเล่ม ออกเซตเดียวกันเลยไหม <laughs> โอ้โห
Dominating.
อืมรอดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว หืม หนีก่อนเลยครับเราไม่ไหวกับเขาแน่นอน เขาแค่เดินไปตีเอ้ยเวลตันที่ยี่สิบ
ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้น
โอ้โห นิดเดียวทุกคนช็อตช็อตช็อตเมื่อกี้ นิดเดียวจริงๆ ผมว่ามันจบปลอมแน่เลยจังหวะนี้เอลสูไม่ไอวาดูบัตสเกม
ถูกโจมตี
สองเอ้ยห้า สี่ สู้เขาสู้เขาทาร่าแล้วทาร่าแล้วทาร่าผมอยากอึดแล้วทาร่าทาร่ายังไงแต่นาคอสฝั่งนู้นเขามา เขาไถไถไถแล้วจังหวะนี้ไงวอคายนี่ไงโอ้โห วอคายไม่ต้องทำอะไรหรอกเราเข้าไปก็ตายห่าแล้ว แล้วจังหวะนี้เขาจะจบป้อมเลยหรือป่าใจเย็นๆโอ้โหเหมือนเขาจะล้อเล่นกับเราเขาไม่ยอมจบป้อมโอ้โห เกินไป ฝั่งนู้นก็เกินไปพี่ชายแล้วคนผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับผมบ๊ายบาย โหฝั่งนู้นสามสิบคิวเกินไปตายศูนย์โคตรเก่ง